ผู้ใหญ่ยุรนันท์สนั่นก้อง นามสกุลนั้นยากมากครับเพราะว่าสนั่นก้อง และเป็นฝีพายอยู่ในชุดพญานาคราชด้วยผู้ใหญ่บ้านผมเก่ง ครับ
เจ้าแม่รู้จะไม่เอาลูกไปห้อยสะพานถนนของเราอะไร
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวบางท้องถิ่นไม่เกิน สี่สิบฝีพายคู่ที่ห้าระหว่างเรือพญานาคราชร่องน้ำแดงกับเรือนางสาวเกตุแก้วร่องน้ำน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำแดงคือเรือพญานาคราชเป็นฝ่ายชนะค่ะ
เอาเฮียบ้า
หายภาคซะ ไหวบ่ล่ะเธอ ว่านอน ไปออกไปออกสะเก็ดข่าว
ขอบคุณด้วยนะครับ ต่อสอยเกตแก้วครับวันนี้สุดยอดแล้วครับทำหน้าที่สุดยอดขอเสียงตบมือให้พี่น้องนอสอเกตแก้วหน่อยครับท่านผู้ชม
สุดยอดครับกับหลายปีแล้วที่ห่างเหินจากสนามกมลาไสย ปีนี้ ย้อนรอยถอยพายมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีวัฒนธรรมแห่งสายน้ำของอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรา ขอบคุณเยอะๆขอบคุณมากมายครับท่านผู้ใหญ่ทั้งสองท่านที่มีวิสัยทัศน์ในการช่วยกันรักษาประเพณีวัฒนธรรมของอีสานของเรา
ที่สาม แดงสี่ครับสำหรับแข่งทีมงานลูกทุ่งไปมาเลย
ขอบคุณครับ
ปาปาปา มาลาทองปา พูดอย่างต่อ โอ้ยตั้งซื้อเลยไปไทยไอ้คุณผู้คนมานับแล้ว
ที่ความอนุเคราะห์สนับสนุนทีมงานลูกทุ่งคนเดียวของเรา
ครับ
และมอบให้แล้วกัน
ขอเสียงตบมือให้ พี่น้องชาวเรือพญานาคราชด้วยครับ
เออ
สุดยอดครับ
แต่ทีมงานเรือแต่ละล่ำมอบให้ลำละพันกับไปบอกโมอีกแล้วมาบอกมาบอกน้ำกัน
ครับเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วนะครับของพญานาคราชนะครับ
ขอบคุณน้องไส้ครับขอบคุณเสียโตครับบอกรางวัลสนับสนุนกับทีมงานครับขอบคุณมากครับน้องไส้ครับ
นี่คือพญานาคราชนะครับ แชมป์เมื่อปีที่แล้ว แต่ในช่วงพักบ่าย อาจจะมีพลิกล็อกอาจจะมีของดีอาจจะมีอุบิเหตุให้เห็นแต่ทุกอย่างนั้นในสนามการแข่งขันมันไม่แน่ไม่นอน นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันหลังจากกินข้าวเสร็จสับเรียบร้อย มาดูคู่นี้เป็นคู่ทิ้งท้าย